นางงามจักรวาลนะคะ ใช่คุณหมอโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยบอกว่าเออเราไม่สามารถรักษาได้เพราะว่าการผ่าไตเนี่ยต้องเป็นหมอเฉพาะทาง ดิฉันก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะดิฉันเข้าสถาบัน เกี่ยวกับไตเองแล้วกัน ปรากฏว่าเข้ามาเออหนึ่งชั่วอายุคนเราเนี่ยเออวันนี้ไม่มีหมอเนาะหนึ่งชั่วอายุคนเราเนี่ยค่ะเขาบอกว่าผ่าไตได้แค่สองครั้งแค่นั้นนะคะเนี่ยไตคนเราเท่านี้เท่ากำปั้นตัวเองนะคะยกกำปั้นขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะไตคนเราเท่านี้ค่ะเท่านี้อยู่ตำแหน่งเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ยอยู่แนวเข็มขัดสองข้างนะคะดิฉันผ่าไตไปเนี่ยรวมสักสามครั้งแหละ ค่ะเขาบอกห้าสิบปีผ่าได้หนึ่งครั้งเขาเทียบอายุหนึ่งร้อยปีนะคะห้าสิบปีผ่าได้หนึ่งครั้งอีกห้าสิบปีหลังผ่าได้หนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นเกิดมาหนึ่งร้อยปีเนี่ยผ่าไตได้แค่สองครั้งแค่นั้นสองครั้งแค่นั้นนะคะร้อยกว่าก็คงจะผ่าได้อีกค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงก็คือนับแค่ครั้งเดียวดิฉันผ่าไปสามครั้งในเวลาหนึ่งปี ดิฉันทรหดมากเลยนะคะแต่ดิฉันใจดีเพราะว่าการทุกข์ทรมานจากโลกเนี่ย ถ้ากำลังใจเราดีเนี่ยมันพาไปเลยเนี่ยค่ะพาไปเลยพาไปเลยแต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่ง ที่มันจะถูกกระทบต่อมาคืออะไรปรากฏว่าดิฉันฉี่ไม่ออก ฉันฉี่ไม่ออกก็ไปตรวจไปตรวจนะคะไปตรวจเจอปรากฏว่าเจอ โลหะต้องบอกไม่ใช่โลหะสิวัตถุอย่างหนึ่งที่ คุณหมอถามว่ามีแก้วแตกในปากบ้างหรือเปล่า เขาถามอีฉันก็บอกอะไรนะคะ มีแก้วแตก กินแก้วแตกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าเออเขาหมายถึงอะไรเพราะว่าวัตถุที่ตรวจเจอ เป็นแก้วเป็นใสเหมือนแก้วสามารถโปร่งเอาแม่เหล็กส่องสะท้อนทะลุได้เลยค่ะ ค่ะเป็นแบบนั้นเลยนะเป็นแก้วเหมือนเหมือนสารส้มที่ตกผลึกค่ะที่เขาทำเป็นเพชรสวยๆอย่างนั้นนะคะเป็นแบบนั้นเลยนะคะซึ่งคุณหมอบอกว่าหนึ่งในร้อยล้านคน คุณหมอบอกแบบนี้เลยนะคะดิฉันไม่ได้พูดเองค่ะคุณหมอพูดมา จริงๆค่ะหนึ่งในร้อยล้านคนที่จะเจอส่วนมากก็จะเจอนิ่วในถุงน้ำดีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนิ่วในกรวยไตแต่ดิฉันเป็นนิ่วปะการังหรือนิ่วเข่ากวางในไต เคยได้ยินไหมคะ แต่มันสวยนะ นิ่วเนี่ยเอามันสวยจริงๆนะคะท่านเขาฉายให้ดูนะคะมันเป็นกิ่งเป็นแง่เหมือนก้างปลาตะเพียนนะคะให้ท่านหลับตาท่านนึกถึงปะการังแต่เป็นกระจก สวยสวยมากแต่ความเจ็บปวดสุดยอดเลยดอกเตอร์ฉีดเป็นเลือดอยู่หกเดือน หกเดือนนะคะไม่เป็นไร ฉันเป็นคนแข็งแรงเลือดไม่หมดหรอกก็คิดอยู่แบบนี้ยังไงก็ต้องรอพึ่งการแพทย์แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่ดิฉันพบเจอต่อไปคือดิฉันเริ่มไตจะวายค่ะ หลังมือบวมหลังเท้าบวมหนังตาเนี่ยบวมมากเลยบวมที่เฉยบวมจากการที่เหมือนติดเชื้อไตติดเชื้อพอปัสสาวะไม่ถูกขับถ่ายออกมันจะล้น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 เหมือนน้ำล้นโอ่งค่ะแต่อันนี้ไม่ได้ล้นโอ่งนะล้นขึ้นมากรวยไต ท่วมกรวยไตอย่างนี้ค่ะแล้วเกิดติดเชื้อพอติดเชื้อปุ๊บดรจะปวดทุกข้อเลยอันนี้เป็นอาการเฉพาะตัวเปล่าไม่ทราบนะใครเคยเป็นดรไม่ทราบ ปวดทุกข้อเลยทั้งสามร้อยสองข้อในร่างกายนะทุกข้อเหมือนโดนทุบมาไม่สามารถกระดุกกระดิกได้เลยก็แก๊บก็แก๊บหมดเลยค่ะขณะเดียวกันก่อนหน้าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วดรเป็น เอส แอล อี ก็คือโรคพุ่มพวงนั่นเองแต่ด้วยความที่ร่างกายเราแข็งแรงเราคุมภูมิอยู่มันก็ไม่กำเริบใช่ไหมคะปรากฏว่าพอปวดเสร็จปุ๊บเนี่ยโรคต่างๆเนี่ยค่ะมาเป็นแพ็กเกจเลยค่ะทุกท่านเป็นแพ็กเกจเลยนะมาในเรื่องของ เอส แอล อี เรื่องไขข้ออักเสบมาหมดเลยค่ะอีฉันเดินแล้วเดินอยู่อย่างนี้ค่ะต้องอยู่อย่างนี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้เดินให้ใครเห็นนะเพราะไม่สวยตอนนั้น ค่ะดิฉันก็ไม่อยากให้เห็นตอนนั้นบวมมากบวมจากสเตียรอยด์กดก็ไม่อยู่กินมื้อละสิบแปดเม็ด นะคะคุณหมอท่านน่าจะรู้ที่สิบแปดเม็ดนี่ระดับไหนมื้อละนะคะไม่ใช่วันละเช้าสิบแปดกลางวันสิบแปดเอ่อรู้สึกไม่ค่อยโล่งแอบรักหมอเพิ่มอีกสองเม็ดเป็นยี่สิบค่ะอีฉันเพิ่มเองค่ะอีฉันเป็นนักเพิ่มค่ะ ต่อมาก็ต้องกินยี่สิบแต่คุณหมอบอกว่าถ้ามันไม่ครบวันเลยมันคงหล่นหายมั้งคะ ต้องรับเพิ่มเองคนเป็น เอ อี จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราสเตียรอยด์มากๆกันร่างกายเราสบายแต่มันบวม ท่านต้องรับให้ได้นะดรก็บวมบวมนิ่วก็เป็นไตก็จะวาย เนี่ยค่ะนี่ดูคนสวยเขาเป็นสิฮะ ดูสิฮะท่านอยากสวยแบบดิฉันไหมฮะ เอาเป็นจริงๆนะคะดิฉันปางตายนะรักษาหมดไปเกือบเกือบสามล้านกับการผ่าไต นอนนั้นผักต้มเลยค่ะทำอะไรไม่ได้เลยผ่าไตแล้วไตเนี่ยเย็บติดยากมาก ไตเหมือนฟองน้ำนะคะข้างในนะคะเป็นนุ่มๆเป็นฟองน้ำเป็นฟองน้ำที่ใช้กับกับเมคอัพหน้านะคะละเอียดยิบเลยค่ะแล้วถ้าเราถึงตอนเย็บอะค่ะแล้วเราเคลื่อนตัวลุกนั่งเดินเหินอะมันก็ฮึบฮับฮึบฮับเนี่ยมันก็ขาดมันก็หลุดอีกแหละแล้วก็มีเลือดปะปนออกมาเป็นชีสีน้ำล้างเนื้อเนี่ยค่ะมันทรมานมากเลยนะมันทรมานมากๆจากการฉี่ไม่ออกท้องเตอร์ท้องน้อยจะป่องมากแต่เออก็ป่องนะคะแต่ตอนนี้ป่องดีนะคะ เมื่อก่อนอะป่องป่องท้องน้อยเนี่ยค่ะป่องจนแบบต้องเอาเข็มแบบเข็มยาวๆประมาณประมาณสามสิบเซนนะคะที่เข็มทางการแพทย์นะคะ จิ้มลงไปแล้วคลิปมันเป็นเข็มสองชั้นนะคะจิ้มไปให้ถึงจิ้มทะลุนะคะจิ้มทะลุตรงเนี้ยไปให้ถึงไตระดับตำแหน่งไตนะคะแล้วก็คลิปชิ้นเนื้อไตเนี่ยออกมาตรวจ ทำระดับนี้เลยนะดรต้องเก็บขนาดจิ้มสดค่ะไม่มียาชาเพื่อจะรู้ว่าตรงนั้นคือไตเอาชิ้นเนื้อไตออกมาตรวจนิดเดียว เลยรู้ว่าไตจะวายนะคะ แล้วก็ต้องดูดปัสสาวะออกเนี่ยทุกๆสองชั่วโมงเพราะดรเป็นคนอ้วนและกินน้ำเก่งกินน้ำวันหนึ่งเกินห้าลิตรค่ะ เกินนะคะเกินแล้วก็เผาผลาญดีมากแล้วก็หิวดีมาก หิวดีที่สุดเลยน้ำเนี่ยค่ะยืนคุยโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยค่ะเอาแก้วมาลองเนี่ยค่ะ ประมาณห้านาทีได้ครึ่งแก้วนะคะเนี่ยหมับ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 โดนตรงเนี้ยหมอบอกว่าอย่าทานน้ำเยอะนะคะแต่เราหิวค่ะร่างกายพอผ่านดีก็งงว่าทำไมไตถึงจะวายเพราะว่าติดเชื้อนั่นเองจากการเป็นนิ่วในไต ปรากฏว่า เตรียมตัวจะผ่าครั้งที่สี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนกุมภาพันธ์ดรหาหมอไปปลายมกรานะคะ หมอคุณหมอสั่งผ่าเนี่ยคำสั่งผ่าเนี่ย ปลายมกราหกศูนย์แต่ได้คิวเป็นกุมภาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวแล้วใช่ไหมคะพอเตรียมตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยดิฉันก็กำลังจะเตรียมตัวค่ะ ก็มีรถแล่นเข้ามาในบ้านซึ่งเป็นอัปลาดิฉันวันนี้ต้องอัปลาดิฉันมาด้วยค่ะยืนรับเสียงปรบมือเลยค่ะขอบพระคุณคุณกำไรคงคลังค่ะ อัปลาเป็นผู้แนะนำให้ดิฉันเข้ามาตรงนี้ค่ะทำให้ดิฉันได้เห็นว่าเออเรามองข้ามสิ่งเล็กๆไปนะคะ ดิฉัน หายเด็ดขาดหายร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องบอกแบบนี้จากการทานสีน้ำตาลห้าสิบสี่เม็ดแค่นั้นเอง ตีซะว่าสองกระปุกเนาะตีซะว่าสองกระปุกแค่นั้นเองนะคะแต่เสียดายเงินนะคะกับสองล้านเก้าที่เสียไปแต่บางทีอาจจะแลกกับการไม่รู้เนาะเรามารู้ตรงนี้เออเรามาแลกกับเงิน สองพัน บาทสองกระปุกห้าสิบสี่เม็ดแค่นั้นณวันนั้นถึงวันนี้ดรไม่เคยมีอาการเลยและอาการอื่นๆก็หายไปนะคะก็หายไปอย่างแบบ หายถาวรเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ดรประทับใจที่สุดแล้วเป็นสะพานเชื่อมมาให้ถึงว่าวันนี้เมื่อสิ่งเนี้ยโรคเนี้ยมันดีอ่ะแสดงว่าเขาต้องไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะปัจจุบันเนี่ยดรไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ